พอดีอยากเคลียร์กับคุณเฉินกับปัญหาที่ผ่านมาครับ ทางดูไว้อะครับ พอจะเคลียร์ยังไงกันได้บ้างครับ
เคลียร์กับดูไว้คือในความหมายของ Xavier คือเคลียร์ยังไงครับผมยังไม่เข้าใจตรงนี้
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำพูด เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และวันที่ไลฟ์ของสตรีมเมอร์ดูที่ชื่อคลิป
อยู่หรือเปล่า เราจอดฝั่งนู้นได้ไหมเนี่ย
พี่มาจากที่พี่ไม่จากที่เขากิน
อ๋อควีนไม่อยู่แต่เรา
เอาจริงอ่ะพี่ลงไปแล้วพี่จอดรถใกล้ๆแล้วก็ผมเนียนก็ได้นะเว้ย
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะเราจอดตรงนี้ได้ไหมพี่บินดี้อยู่นี่ไงพี่เฉินก็อยู่ เร็ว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 เฮ้ยขึ้นมาเนี่ย <laughs> ขึ้นเฮ้ยเอ้ารถกูเป็นไรทำไมกูเป็นไรเนี่ย
ตามมาแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรขอไปดีก่อนหรอวะไปดูดิ เอ้าแล้วพี่ตอบไม่คุยเหรอ
พี่รอกัน
หมอ XB ขอเบอร์หน่อยครับนี่ไงตัวอี
ไอพี่จะตีเขาอ่ะ
ใช่ใช่อยากเล่นเดี๋ยวรอเคลียร์ก่อน
พี่โดนแน่
มัน20 20มันมีโอกาสแพ้อยู่แล้วพี่ไม่ได้เก่งแต่พี่อยากเล่น ฮัลโหลโจอี้
ครับ
เดี๋ยวมีเรื่องคุยด้วยแป๊บนึงขอคุยธุระกัน
ได้
โอเค thank you มาก
ชมอ่ะ
ได้
คุยก็ได้
โอเค แต่พี่ต๊อบอยู่ไหนอะ มาแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วตอม เอ้ยไอ้ดูดีมาเร็วน้อง เอ้า มาครับแล้วพี่ต๊อบอะ
จะมาเขากำลังซ่อมรถ
ดูดิ
ลินครับ
ครับ
เรื่องที่ผมอยากรู้แบบอัปเดตอะไรเงี้ยผมอยากได้ละเอียดฝากแจ้งเพื่อนทุกคนด้วยนะ
ละเอียดเลยใช่ไหมครับ
อยากได้ละเอียดถึงขั้นว่าสมมุติเราโดนเรียกอะ ใครเป็นชื่อคนของคนที่เรียกเราหรือว่าเราเรียกเขาอะชื่อของคนที่เราคุยอะผมอยากได้ละเอียดแบบนั้นเลย
อ๋อถ้าจะตีนะครับพี่
ไม่สม คือทุกเรื่องครับในวันชีวิตประจำวันสมมติว่ามีปัญหา black market มีกับใครมีกับแก๊งไหนมีกับชื่ออะไร
เพราะอะไรบทสนทนาเป็นยังไง
ใช่เราพูดอะไรใครอยู่ในบทสนทนาบ้างผมอยากได้แบบนั้นเลย
ได้ครับได้
เพราะว่านึกออกไหมว่า มันทุกอย่างมันมีผลต่อทุกอย่างอ่ะใช่ทุกอย่างมันมีผลอ่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ สมมติว่ามีเนี่ยสมมุติว่าเหตุการณ์นี้มีปัญหาผมจะได้ไปเรียบเรียงจาก ชื่อของคนในเหตุการณ์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับพี่
ใช่ อาจจะดูยุ่งยากหน่อยแต่ว่าเพื่อผลประโยชน์
ตำรวจแม่งอย่างแว้นเลยอะ
เออเหรอเขา refund ปะพี่น้อง
ไม่รู้แต่รถตำรวจคนแว้นเลยดูดิ
ถ้าสมมติรถประชาชนแบบแรงเงี้ยเอารถตำรวจไม่ refund อะผมว่าก็ได้อยู่นะ
ไม่
พังไว้ขึ้นมากเลยนะเว้ย
แต่รถครับพี่
โนรีรู้ป่ะนี่ว่าเขาหารถสี่รถเกียร์อยู่เนี่ย
นี่ไง
ทำไมอะพี่
เขาหารถสี่มานี่ไงแล้วเหลือแค่จี๊ปไงแล้วเขาหาคันนี้อยู่
อ้าว
อ้าว
พี่แคทอยู่ไหนครับพี่ให้ไปรับไหม
พี่อยู่ในจี๊ป
อยู่ในจี๊ป
จะรวมกลุ่มใหญ่ใช่
รวมกลุ่มใหญ่โอเคเขาบอกเขาอยู่ในจี๊ปกำลังรวมกลุ่มใหญ่
พี่อยู่ที่คนขับ
ไม่จะรวมกลุ่มใหญ่เลยเหรอ
ใช่พี่
คนมีวอลสองคนอยู่ด้วยกัน
พี่โดนนะพี่โดนนะเนี่ย
อ๋อ Xavier จาจาโจอี้ขอเบอร์เนี่ยครับ
น่าจะได้
Xavier ขอเบอร์หน่อย
ขอไปแล้วครับเอามาแล้วเอามาแล้ว
เขาคุยกันเรื่องอะไรครับ
ผมเอง
แล้วอะฮะ
อะไรครับพี่ชายใหญ่
ไม่เราคุยกันเรื่องอะไรครับสรุป
ไม่คือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับพี่เดี๋ยวเราไปคุยกันได้
แลนเขียว
แต่ว่าไม่ได้กระทบกระทั่งกันอะไรครับ
ฟังเรื่องกันเฉยๆว่ามีอะไรหรือเปล่าโอเค ไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวแล้วค่อยมาโอเคอะไรแล้วเสร็จธุระแล้วไง ห้าก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
นี่ผมมาก่อนแล้วผมรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกเหมือนแบบอะไรสักอย่างเลยอะ <laughs> แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนด้วยตอนนี้
ใครไปรับอ่ะพี่
แล้วมันจะดีไหม
ทำไมเขาถึงมาช้ากว่าเราทุกครั้งเลยวะที่ท็อปอะ เราแต่ในที่เราขับ กัน
ไม่แล้วเรารีบมาทำไม
เขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรารีบมาทำไมเรา
ไม่ก็นึกว่าแบบมันต้องรีบไปซ้อมไง แล้วเขาไปจอดฝั่งนู้นทำไมน่ะ
เอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ถามก่อน ครับมาเลยเดี๋ยวรอพี่เฉินแป๊บนึงบอกมายืนรอเลยครับเดี๋ยวรอพี่เฉินแป๊บนึง เอาหนูยาวเท่าไหร่
ห้าดูราคาก่อนได้ไหมคะ
17,000
ได้แค่5 กล่อง
มาเชิญสักครู่ครับมา
ได้สับซื้อเยอะใช่
เยอะ
ได้ลูกได้
เราอย่ายืนกันบนถนนเลยครับไปบนฟุตบาทเลย
ตีเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็ติดไม้หรอกลูกซื้อสัก5 กล่องเชียร์
ติดก็ตายห้าหรอก
5 กล่อง
เดี๋ยวก็ดวงดีตีไม้ได้2 อันหรอกตีทั้ง5 กล่อง แต่ไม่เป็นไร
ตรงหน้ารถสภาตรงนู้น
เป็นหนูพี่ขายอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ละ
ทำไมเรามากันสองคน
อยู่ตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ยืมรถได้นะพี่ประมาณ1-2 นาที
เอารอก่อนพี่เฉินไปเอาของ
เอาเหรอ
แล้วเขาบอกให้ไปลงสะพานตรงนู้น
อาร์ตี้ไม่ได้ล็อกรถใช่ปะ
ไม่ได้หนูไม่ได้ถือจิ๊บ
กูเห็นนะมีแต่ขวัญใจกับเจแปนทำงานกูถามจริงมึงยืนทำเหี้ยอะไรวะวันวันหนึ่งอะ ถามมึงอะ เอางี้กูไม่พอใจ
ไอ้วุฒิมีค่านะเว้ยพี่มีค่าตั้ง5 ล้าน
เอางี้เพื่อนรักกูขอมึงแสนนึง
ไอ้วุฒิเขาจะขาย
เอาไอ้เหี้ยกูขอมึงอะมึงจะเพื่อเหี้ยอะไร
ไอ้วุฒิ น่าจะขายมึง5 ล้านอะ
มีเท่าไหร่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 ละ คือเห็นสองพันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
เฮ้ย
200,000เลยเหรอเฮ้ยขอแสนดิ ไอ้เหี้ยเอาอ่ะไอ้วุฒิกูถามหน่อยวันนั้นไอ้เหี้ยกูอุ้มโจรเข้าตอนเช้า10 โมงมึงโทรมาหากู
พี่ต๊อบครับพี่
กูเก็บเห็ดอยู่
ครับผมมันนี่หน่อยครับพี่
ถูกไหม
พี่ต๊อบเคยเต้นบานาน่าป่ะครับพี่
เต้นบานาน่าคืออะไรอะ
พี่ต๊อบกด F3 ขึ้นมาพี่แล้วก็พิมพ์คำว่า tell me อ่ะ tell เว้นวรรค me อ่ะ เห็นไหมครับพี่ กูเอาหัวแกงก่อน เห็นไหมครับพี่ กดพร้อมกันนะ
Tell
Tell
me TikTok เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่เดี๋ยวกดพร้อมกันนะ1 2 3 ปะเลยพี่ทำท่าไปก่อนนะทำท่าไปก่อนนะ
เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับพี่
นี่เรากำลังทำอะไรกัน
มาแล้วครับ
โดนหลอกไปเต้น
ผมไม่ได้หลอกพี่
ฮัลโหล my friend
ต๊อบคิดดูว่าถ้าเกิดแคทรวมกลุ่มใหญ่กับโนต๊อบคิดว่าไง
โอ้สภาพ
แต่เฉินมาแล้วครับ
ครับ
หลอกหัวแก
เคลียร์ตรงนี้
เออใช่เมื่อกี้ บอกว่าจะขายสกู ขาดอะไร
แกล้งพี่ต๊อบเลยเหรอไม่ได้แกล้ง
รีบไหมคะคุณแวนรีบไหม
ผมมีขายให้หนึ่งตัวไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบ
เดี๋ยวแคทยังวันนี้น่าจะยังไม่ได้
ถอนครับนีออนเลยครับตรงนี้เลย
เดี๋ยวแคทติดต่อ
มีรถขั้นตรงกลาง
อ๋อเขาบอกให้มายืนฝั่งตรงนีออนเลยครับ
ครับ
ได้ครับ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 
คุณสภาคุณก้าวไก่นะเดี๋ยวนี้นะคุณจะแบนนะ
ไม่เคยครับ
คุณจะมา ลบร้านถ่านไฟเก่าไม่ได้นะครับ
อยากรู้เลยอ่ะ
แปลกว่า
อะไรอ่ะ
อ่านไปก่อน
ไอ้ทุยเชื่อผมดิตอนทหารที่เขาบอกอ่ะ
แปลกมาก
ไอ้ทุยบ้านอยู่ท้ายซอยเพื่อจืดอะไรแช่มอ่ะที่ขายดอกไม้อ่ะ
ผมรู้จัก
ต่อเลยครับเรามาแล้ว
ผมรู้จัก
พอดีอยากเคลียร์กับคุณเฉินกับปัญหาที่ผ่านมาครับ ทางดูไว้ครับ พอจะเคลียร์ยังไงกันได้บ้างครับ
เคลียร์กับดูไว้คือในความหมายของ Xavier คือเคลียร์ยังไงครับผมยังไม่เข้าใจตรงนี้
คือหมายถึงว่าอยากจะให้ หมดปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันนะครับ หรือว่าสิ่งที่ทางเราทำพลาดไปอะครับ
ผมว่ามันน่าต้องใช้เวลาป่ะครับเพราะว่ามัน
พูดเรื่อง
ก็ต้องใช้เวลาครับผมไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันมันต้องใช้เวลากันจริงๆครับเพราะว่า
ก่อนหน้านี้ด้วย เสนอดิวไปก็ได้นะครับ
เพราะว่าพูดตรงๆว่าเรารู้สึกแย่อยู่ครับ
ได้ครับคุณวิลลี่
ผมอธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันจะได้ครับ
ได้ครับได้
คือให้พูดตรงๆอะเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆครับมันไม่มีถูกผิดหรอกครับ มันแค่แบบว่ามันรู้สึกไม่ดีอะ ถ้าเกิดว่า ต๊อบอยากเคลียร์จริงอย่างเงี้ย มันก็เคลียร์ได้ครับแต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีครับมันไม่ใช่แบบว่า มาขอโทษวันนี้แล้วจะรู้สึกดีวันนี้เลยครับผมว่าคุณก็น่าจะเข้าใจอยู่ถูกไหม
เข้าใจครับ
เพราะว่าถ้าเกิดผมทำให้ Xavier แบบว่ารู้สึกไม่ดีอะผมว่า Xavier ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอะถูกป่ะครับมันไม่ใช่คุยกันแล้วมันจะโอเคเลยอะ
ใช่ครับแล้วก็ ส่วนเรื่องการเล่นนะครับ ในรอบที่ผ่านมาที่มีการยื่นมาครับทางคุณเฉินยังอยากเล่นอยู่ไหมครับ ทางดูไว้ยังอยากเล่นอยู่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้แล้วกันครับผมว่า ผมขอแบบว่าให้คุณตีกับ DK แบบไวสุดเลยได้ปะล่ะแล้วค่อยมาเคลียร์ผมต่อ
พี่
อ๋อหมายถึงว่าตีกับ DK ใช่ไหมครับงั้นเอาอย่างนี้ครับคือผมอ่ะตามแผนของผมอ่ะมีการเล่นกับ BG เพื่อ warm กันวันที่13 14ประมาณเนี้ยครับหนึ่ง fight ก่อน แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรื่องกับ DK เนี่ย เดี๋ยวผมเล่นกันแบบ
อ่ะแล้วถ้าเกิดมันต้อง warm แล้วเอาเลยเหรอครับ
ถึงว่าเล่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับซัดเลย กว่าเราจะได้เคลียร์กันมันก็นานนะครับแผนนี้มันก็เหมือนเปิดไว้อยู่อย่างเงี้ย
โอ้
ตารางของเรามีใครลาอะไรไหมครับมีใช่ปะ
มีลาเยอะเพราะว่ามันจะติดเลือกตั้งค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้เลยครับว่าสมมติว่าจบกับ DK แล้วอะขอเวลาฟื้นตัวหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่า นึกออกใช่ไหม
เอา
เป็นหลังช่วง นี่ผมพูดได้ใช่ไหมครับมันเป็นเลือกตั้งครับพอดี
อะไร เอาเลยเอาเลยว่าเอาเลยลุยเลยว่าลุยเลยผมอยากดูเนี่ยผมจะได้เราจะเคลียร์กันต่อ
คนกลับ ดีคนลากลับไปแบบเลือกตั้งกันเยอะครับ
เฮ้ยไม่เกินมือ Xavier หรอกเขาถามผมอะ
นี้หลังจากวันที่เขาลากลับไปเลือกตั้งอะครับ เดี๋ยวผมเปิดตีเลยก็ได้ครับ
คือวันไหนล่ะครับอย่างงี้คือวันไหนคือวันไหน
น่าจะ14ครับ
14ใช่ปะ
คือต้องหลัง14เป็นต้นไปอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ครับหมายถึงว่าหลังจากวันที่14อะครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยครับ
เชีย
แต่มีคนลา16 17เยอะนะ ที่แบบว่าไปต่างจังหวัดที่ไปหาเสียง
น่าจะกลับมาประมาณ15แล้วก็กลับมาเสร็จเปิดเลยครับ
ก็งั้นก็คุยกับ DK เลยไหมครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ายังไง
อ่ะได้ครับ เรียก เดี๋ยวเรียก DK ให้หน่อยได้ไหม
ให้บิลลี่ ตามให้ครับไม่เป็นไรบิลลี่จัดการเลยน้อง
นะครับพี่
สภาบ้าน DK มาที่แลนเขียวหน่อยครับ
เออให้สภาบ้านเขาตามไหม
ให้สภาบ้านเขาตามมาเลยครับ
เออวิลเลียมแนนไม่น่าอยู่อ่ะผมว่ามันน่าจะซ้อมเวลานี้
อ้าวไม่อะไรคุยผมมาแล้ว
ผมทำงานอยู่
เออแล้วแต่ว่ามึงเคลียร์อะไรเพื่อน
ผมทำงานอยู่
เป็นไฟใช่แลนเขียว
ใช่ค่ะ
ยืมรถ1 นาทีนะครับ
เฟ้นมาแลนเขียว
หลังด้วยครับยืนหันหลังด้วยหันหลังด้วย
เชียร์แล้ว
มีอะไรครับ
อะไรคะ
มีอะไรไหม
นี้ดีกว่า
หมายถึงว่าคุณหลงเหรอครับ
ไปปาร์ตี้
ใช่
หลังพี่โท
เรื่อง skin นี่ผมไม่ทราบจริงๆอะครับ เอาตรงๆเลยนะครับ
มันลอง
นี้ถ้าเกิดแบบว่าขัดแบบว่าต่อตรงนั้นนะครับ ผมขอโทษด้วยครับ
อยากยืนใกล้ๆ
มันไม่ต้องหรอกครับ
ขอร้อง
มันได้อยากได้อะไรหรอครับ
ส่วนของผมแคทก็ขอโทษมาเมื่อวานใช่ไหมแต่แบบในมุมของผมนะผมแค่คิดว่าถ้าเกิดผมไม่พูดแคทก็ไม่ได้คิดที่จะมองเรื่องนี้ไง
แคทไม่รู้ว่าบิลลี่โกรธเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าแคทไม่ใส่ใจ แต่แคทไม่รู้จริงๆค่ะขอโทษได้ไหม
ไม่มันไอคำขอโทษนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะถ้าจะให้รู้สึกดีเลยมันก็ไม่ได้อ่ะเพราะมันก็เข้าใจใช่ปะ
ถ้าบิลลี่พูดแบบนี้แคทเข้าใจว่าแบบขอเวลาหรืออะไรแบบนี้แคทเข้าใจ แต่ถ้าบิลลี่แบบว่าจะไม่ยกเพิ่มให้กันเลยอะแคทก็ไม่สบายใจนึกออกไหม
ครับอันนี้ว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดเจ้าคิดจะแค้นขนาดนั้นนะครับผมจะบอกว่าผมรับขอโทษไว้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ แต่ผมอยากฝากแคทไว้เรื่องหนึ่งว่าแบบเวลาแคทแบบทำอะไรเงี้ยครับ ลองมองการกระทำตัวเองแล้วก็ลองไตร่ตรองในมุมของฝั่งตรงข้ามลองมองในมุมคนอื่นดูครับแค่นั้นขอแค่นี้ก็พอครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มัน sensitive ครับมันเป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆมากกว่า มันไม่มีถูกผิดหรอก
แต่ถ้าเกิดคราวหลังบิลลี่มีอะไรที่รู้สึกว่าต้องคุยหรือต้องบอกแคทบอกแคทตรงๆได้เลยนะเผื่อบางทีแคทไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆ
ได้ครับ อย่างที่บอกนะครับมันเราเป็นเพื่อนกันครับเวลาทำอะไรมันก็ต้องรู้สึกมากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว เพราะถ้าเป็นคนไม่รู้จักผมจะไม่แคร์เลย แต่เพราะเรารู้จักกัน เราเคยอยู่ด้วยกันนี่แหละถูกไหม
คือมันเป็นความทรงจำที่ดีอะแคทไม่คิดว่าแบบว่า
นานมาแล้ว
มันจะทำให้เราฝังใจ
นั่นแหละครับ มันเลยรู้สึกมากกว่าคนอื่นแค่นั้นเองเวลาแบบมันรู้สึกแย่อะนะครับของผมมีแค่นี้น่าจะเคลียร์ละของผม
PG เหรอ 10M มันครับแค่10 ล้าน10 ล้านเองนิดเดียว BG อ่ะ10 ล้าน13 10 ล้านเลยแค่10 ล้าน DK ก็หลังจากนั้น
ดีเคมาแล้วคุณต๊อบผู้จัดการเลยครับคุณต๊อบถ้าถามผมมามันไม่ต้องรอพร้อมหรอกก็ถามผมมามัน ผมพูดตรงว่ามัน หมดยุคต้องรอแล้ว
ว่าไงโจอี้
ไป training แล้วแต่ถ้าจะคุยเรื่องตีบอกเลยว่าคิวแน่นมากแล้วไม่เล่นกับใครเลย
เอาไม่แต่
เงินแก๊งยังไม่เก็บเลย
หลัง
เดือนหนึ่งอ่ะเงินแก๊งเก็บเสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวเล่นให้ทุกแก๊งอ่ะใครมาเล่นอ่ะ
เดือนหนึ่งนะ
ประมาณนั้นแหละเพราะว่าคือของแก๊งอ่ะมันเอ้ย
แกงเอานี้คิวแก๊งใครก่อน
อาวุธ อาร์เทนา NTR Xavier
อาเทนา NTR ปุ๊บแล้วก็ Xavier ใช่ไหม
แต่ก็ต้องแบบเดือน
แต่ว่า Xavier คือ20 20ไอที่เขาตกลงกันนะที่จะเล่นอ่ะ คืออันนี้จะ
ถูกก็เล่น20 20เลย
คือ20 20ปกติอย่างนี้โอเคใช่ไหมหลัง
ใช่
Xavier หลัง NTR
มันโอเคแต่โอ้มันก็ฟื้นฟูนานเก็บเงินแก๊ง3-4 แสนเอง ถ้ารออ่ะ
3-4 แสนเนาะ
รอได้ก็รอไม่รอก็ตีแก๊งอื่น
<laughs> ทำไมมันห้าวจังวะไอ้เหี้ยโจอี้
ก็ใส่ได้หมดเลยแหละ
<laughs> อ๋อ
นะ
ใส่ได้หมด
ไม่สนครับ
โอเคกัน 20 20หลัง NTR
ถูก NTR นี่ผมไป NTR นี่ผมไปดีลเองเลยนะว่าผมจะเอา NTR
เอาดีเริ่มเลยเหรอแต่ขอ 20 20 อ่ะนะ
ไงอยู่แลนด์เนี่ย
ไอ้จริงเหรอ
ถูกแต่ว่า 20 10รออะไรอ่ะ
แล้วอยากเล่นไหมอันนี้อยากเล่นเพราะนัดไว้นานแล้วนัดไว้ครึ่งปีแล้วโจอี้
ไม่ตอนอยู่ NTR ทำไมก็เล่นกันแล้วไง
ตอนอยู่ NTR ก็โดนอุ้มไปแล้วไงก็ไม่นับตอนนี้คืออยากเล่นในฐานะลูกี้เพราะตอนไปชวนลูกี้ถูกไหม
เลย ตอนนี้คุณอยู่ Xavier ครับคุณก็กลับแดมคิดสี่ผมค่อยเล่นกับคุณ
ตอนกูอยู่ Xavier กูก็ไปชวนไหมลูกี้อ่ะ <laughs> มีก่อนมึงยุบด้วยวันนั้นน่ะ
ไม่มีครับไม่มีตอนนั้นอยู่นี่ครับอยู่กากีนัง
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ครับไม่ครับคุณอยู่กากีนังครับ
มี เอาเหรอ
เนี่ยคุณพูดจาอย่างเงี้ยถูก
อ่ะแต่
คุณอยากเล่นคุณก็ต้องกลับไปอยู่กากีนังผมเล่นเลย
ตอนนี้ อ่ะกากินังมันไม่มีแล้วมึงหรืออะไรเนี่ย
แดมคิดแดมคิดครับแดมคิดผมเล่นให้คุณเลยไง
อ๋อ
กันไงถูกไหมล่ะ
เดี๋ยว
งั้นเราก็จบกันไปให้ผมได้เลือกเล่นเองบ้างไอ้เหี้ยมีแต่คนมาเลือกกูเนี่ยเต็มเลยหมอ
ก็ไหนบอกว่า 20 20ได้ไงก็จะ20
รักกูจังเลย
20มาเล่นกันหลัง NTR โอเคนะ
ได้แต่ก็ ไม่เราอย่าเพิ่งดีลกันเนี่ยกว่าจะ
ไม่ถ้า
ถึงคิวหมอ
ไม่กว่าก็กูดีลกับมือมาหลายรอบแล้วนี่ไงเนี่ยอันนี้หลัง NTR หลัง NTR 2 สัปดาห์อ่ะโอเคไหม
ที่อาไม่ตีกูสักทีกูก็ไม่เล่นนะทางนั้นอ่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ทำไมไม่ไปเล่นแก๊งอื่นวะมันเป็นอะไร
ก็อยากเล่นกับลูกี้ก็อยากเล่นกับลูกี้
โอ้กูทำแก๊งมาขำๆใครจะอยากเล่นกับกูวะ
วันนั้นมึงเอากูไปทิ้งวันนั้นแก๊งมึงเอากูไปทิ้งตรงราง
ไม่แล้วหมอจะตีงอนทำไมวันนั้นงอนอะไร
มันงุนงีดเพื่อนกูมันไม่เห็นมึงเอาไปทิ้งกูในพุ่มอะทิ้งกูทำไมในพุ่ม
แล้วรู้ไหมแล้วโจอี้รู้ไหมเพิ่งรู้ตอนเห็นหมอ
เพื่อนไม่แต่เพื่อนรู้แบบรู้แล้วไม่เอาเนี่ย
หมอฟังก่อน
ว่ามา
ตอนแรกโจอี้บอกว่าจะให้รี5 คนแล้วทำไมหมอไม่รีจะงอนทำไม
มันหงุดหงิดเลยมันเล่นตอนนั้นคือเล่นด้วยอารมณ์โกรธแล้วมันไม่นุก ก็เลยรีบถอยออกมาก่อนไม่อยากวีนใส่ไง
โอเค
ที่จะไม่เห็นใจไม่คิดไม่ไม่คิดถึงใจกันอะคือแบบวีนใส่ไปแล้ว
จะขึ้นเสียงทำไม
มันก็วีนไปแล้วตอนนั้นนะถ้าแบบเอาหนักจริงคือวีนไปแล้วตั้งก็บอกแล้วนี่ไง
ไปอยู่ Xavier ด้วยเดี๋ยวไปอยู่
โอเคแค่นั้นยกไปเลยมาเจอกันเยี่ยม
เจอกัน
เฮียเห็นนั่นเอง
ใช่คุยที่สภาได้
ตกลงกันได้ครับว่าแบบเฮ้ยผมพร้อมที่จะเล่น100 ล้านเขาก็พร้อมที่จะเล่น100 ล้านอย่างเงี้ยนะให้ได้อยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องยื่นเลยก็ได้ครับถ้าแบบเก้าอี้คุยกันแบบว่า100 ล้าน100 ล้านทั้งคู่ แทบจะไม่ต้องยื่นไม่ต้องเสียการเลยมั้งครับถ้าเกิดตกลงทั้งคู่ไหวอะทั้งคู่โอเคอะ
ต้องไปคุยลองคุยกับนายใช่ไหมครับพี่
ต้องดูวันที่คุณแหลมปลดแบนด้วยนะ
ถ้าคุยกับน้าได้ก็ตามนี้ก็ได้ครับ
ทางวิลเลียมวันนี้อยู่ไหมครับหรือว่าไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวรอวิลเลียมมาค่อย
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวนัดคุยกันว่า
มูลค่า
100 ล้านเนี่ยโอเคไหมแล้วก็วันที่12โอเคไหม
วันที่12อะชัวร์ผมการันตีให้เลยแต่มูลค่าเนี่ยผม ไม่ชัวร์
ได้
มึงสิโง่เขากำลังจริงจังอยู่อย่าเพิ่งเล่นได้ไหม
ผมการันตีให้ว่าน่าจะได้แต่ถ้าพี่เขาบอกว่า
ติดเล่นนะมึง
สภาได้รวมเป็น100 ล้านเงี้ยก็รอให้น้องไปคุยก็ได้ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าช่วง peak time ใช่ไหมครับ
เป็นพรุ่งนี้
เข้ามาช่วงไหนนะครับ
พี่ว่าคืนนี้มันเข้ามาอยู่
หลังรีไหมหลังรีไหมครับ
คืนนี้มันเข้ามาอยู่นะ
ใช่จะได้แบบ รู้ว่ารู้อะไรกันแล้วไปจัดการให้พร้อมเนี่ย เพราะผมมองว่าไปคุยพรุ่งนี้มันก็ยืดเวลาไปอีก
ไหนเห็นด้วยนะ
เดี๋ยวเรียกหน้านะครับ
จะคุยตอนไหน
ผมบอกผมอยากเห็น Xavier เป็นแบบเป็นเหมือนก่อนที่จะมาถึงจุดเนี้ย Xavier เมื่อก่อนเนี่ยไม่เห็นต้องรอพร้อมเลยครับมีปัญหาก็ซัดเลย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอางี้กันครับไปคุยกับนายสภาเลยครับ
ได้ครับ
ผมมีคำหนึ่งอยากจะให้ Xavier นะครับ
ครับ
จริงๆ Xavier เป็นแก๊งที่แข็งกว่าที่คิดนะครับอย่าประเมินตัวเองต่ำไปบางที
ได้ครับ
ผมก็คิดอย่างนั้น
ไปที่สภาเลยครับ
ขอบคุณครับ
เชี่ย เฮ้ย เฮียจัดปูสับ
พี่เรียกมาของ
ไอ้เชโนไอ้กระบือ มากับกูไหมฮะ
เอาของให้หน่อยพี่
ตู้ล่างอะ
รีรอนี่ก่อนเลย
ยอด Ruudee มือพี่ Ruudee มือ วิโทษครับพี่ Ruudee
เอาพี่ครับไปเลยครับพี่อะไร
ไหนวะ
นี่คือเวลาของ Xavier Xavier ทุบที่หัวมันคือทีเดียว Xavier.